หลังจากที่ปั่นกันมานานพอสมควร อ่ะ scatter อ้าวมาอีกแล้วโอ้โหโอ้แม่สาวน้อย ไป สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Hackslot Channel วันนี้ผมอยู่กับเกม Slot Sexy Succubus ตามที่ผมได้สแกนสูตรมานะฮะ ของค่าย AG อัตราการชนะเกมนี้อยู่ที่ 80% นะครับผม จะเป็นยังไงนะฮะ ไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ผมขอตั้งค่า bet ก่อนนะครับ ปรับไปอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับผม อ่ะ ลุยกันเลยครับ อ้าว เสียงไม่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนนิดนึงนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า bet ตาละ 20 บาทจะทำกำไรไปที่เท่าไหร่นะครับผม ตาแรกไม่มีอะไรนะครับ ปั่นตาที่2ไป อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ไปเรื่อยๆ ตาที่3ยังไม่ออกง่ายๆนะฮะ เกมนี้ scatter มาแล้ว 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 เอ้ามีอะไรไปกดหยุดเลยนะครับ ไม่ออกเลยเย้ย ไป ไม่มีอะไรนะครับผม ขาดทุนไปแล้วนะฮะ100 กว่าบาท ไม่เป็นไรฮะ ขอ auto spin มาสัก20 ตานะครับผม เพราะผมขี้เกียจกดแล้วนะฮะ
Okay.
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเกม 80% นี้จะสามารถทำกำไรได้ไหมนะฮะ ว่าเห็นคนบ่นๆมานะฮะว่าเล่น 100% 90% บ้างนะฮะ ให้ผมทำคลิป 80% บ้างนะครับผม เอาไป scatter มาแล้ว มาแล้ว มา ได้ไหม ได้ไหม เอาไม่ถึง อ้าว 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 ออกเลยนะฮะ scatter นะฮะ มีสี มีสี โอ้แม่สาวน้อย อ่ะ ได้กี่ free game นะฮะ เกมนี้ ครับ 3 free game นะครับผม ตามลูกแก้วข้างบนเลยนะครับ อ่ะ free game แรกนะฮะ 200 บาทนะครับผม เอาได้ลุ้นคูณด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ ไป คูณอะไร โอ้ย คูณ1เองนะฮะ ให้200นะครับผมสำหรับตาแรกนะฮะ ไป ตาที่2อ้าว อ้าว อ้าว โอ้ย 40 บาทนะครับผม ขอสักคูณ3คูณ4ได้ไหม ไป ฟาด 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 อ้าว คูณ2อยู่นะครับผม 80 บาท ไป ตาสุดท้ายนะครับผม 115 บาทนะครับ จะได้คูณเท่าไหร่นะครับ ลุ้นคูณก่อนนะครับผม ฟาดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง <laughs> คูณ1นะฮะ เสร็จแล้วได้อยู่ที่ 395 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ อีก 13 สปินนะครับผม จะออกอีกไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปอีก 10 สปินนะครับ ได้โบนัสใหญ่นะครับ bet ตาละ 20 บาทเองนะครับผม ตอนนี้ผมกลับมาเท่าทุนแล้วนะครับ หลังจากที่ปั่นฟรีกันมานานเลยเมื่อกี้ เหมือนกับได้ฟรีเกมมาเมื่อกี้ก็ได้ทุนคืนมานะครับ ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้รางวัลใหญ่ เลยนะครับผม เอา ไป สีตาสุดท้ายนะครับ อ้าวได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ Y นะครับผม ได้ Y นะฮะ130 บาท บวกมานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ปั่นกันมานานพอสมควร scatter อ้าวมาอีกแล้ว โอ้โหแม่สาวน้อย ไป ขอโบนัส ใหญ่ๆหน่อยเถอะ ไป ฟรีเกมแรกนะฮะ โอ้ Y มาอย่างงี้ Y มาอย่างงี้440 บาท คูณเท่าไหร่ จะคูณเท่าไหร่ ฟาดไปเปี้ยงเปี้ยง เฮ้ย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  โอ้880 บาทนะครับผม ไป เกมที่2เกมที่2คูณเท่าไหร่20 บาทโอ้เอ้ย คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ คูณ1นะฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะ ฟรีเกมแรกเราได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม40 บาทนะฮะฟรีเกมครั้งที่3เราจะได้คูณที่เท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน คูณ1นะครับผม หมดแล้วนะครับเบสเซ็ตครั้งนี้เราได้อยู่ที่940 บาทนะครับผม เหลืออีกสปิน2ตาสุดท้ายนะครับ ไปดูกัน 1 2ไม่ได้อะไรเลยนะครับ กำไรของผมนะครับอยู่ที่ 2,555 บาทนะครับรวมทุนด้วยนะครับทุนผมเอาเข้ามา 1,600 บาทนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสูตรสล็อตทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @hackslot นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ